สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้นะคะ คงจังนะคะ จะมาทำเมนูอะไรคะคงจังนั่นโดนไหนนี่เมนูเดสกา
え人参やね、人参サラダです。
อ๋อเหรอ
はい。人参サラダ。
อืมなるほどอืมส้มตำนี่เตลุเนี่ย
違います。
อ้าว
人参サラダです。
อ๋อโซ่はいはいはいโอเคค่ะ
うん。
คงจังเขาบอกว่าเขาจะทำเคียวสเกเตเทล
うん。
จะทำสลัดนะคะ สลัดนินจินก็คือแครอทนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องทำนะคะ แบ่งไว้บางส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งให้คงจังเขาไว้ทานสำหรับของเขาเป็นสลัดนะคะ นี่นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะเนี่ยตัวนี้สะดวกสะดวกสบายสบายเนี่ยค่ะไอตัวขูดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะแต่ส่วนหนึ่งนะคะข้าพเจ้าก็จะมาทำส้มตำอะค่ะ แต่เป็นตำผลไม้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใช้ส่วนในบางส่วนที่เรามีนะคะ แต่คราวนี้ว่ามะละกอที่เนี่ยนะคะ เคยซื้อนะคะ ลูกเล็กๆอะค่ะ เท่ากำมือไงคะประมาณเกือบตอนนั้นเคยซื้อประมาณ500 เยนนะคะ ถึงจะได้น่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ลูกเท่ากำมือของข้าพเจ้านะคะ น้อยมากค่ะเสียดาย ก็เลยครั้งนี้ได้แครอทแบบหัวใหญ่มากหัวยาวแบบเกือบเท่าหัวไชเท้านะคะ ก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะ ตัวข้าพเจ้าเองก็มาดัดแปลงทำเป็นสลัดนะคะทำส้มตำแทนนะคะวัตถุดิบนะคะของข้าพเจ้าโดยหลักก็คือคงใช้เป็นเส้นมะละกอนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็มีใช้เป็นอะไรนะคะเขาเรียกแอปเปิลนะคะ แล้วก็แอปเปิลแล้วก็ใช้เป็นอะไรนะแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศนะคะเนี่ยค่ะนำมา freeze นะคะเนี่ยค่ะ นี่ ใช้หัวมะนาวนะคะ แล้วก็นำมา freeze นะคะ เวลาใช้ก็ใช้ในบางส่วนนะคะ ที่เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็ส่วนนี่ค่ะ กุ้งแห้งนะคะ ก็ใช้เป็นกุ้งแห้งตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ 手気をつけて
うん。
少しいらないいらない大丈夫いらない少し
ここだけね。
小さいはいらない手気をつけてあดูない
うん。
บอกเขาว่าถ้ามันเหลือเล็กๆแล้วไม่ต้องเสียดายค่ะระวังมือให้ไปเคี้ยวทานเล่นได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของนี่ค่ะ น้ำตาลนะคะข้าพเจ้าใช้ในส่วนของ น้ำตาลปี๊บเป็นของน้ำตาลอันนี้น้ำตาลอ้อยอะค่ะของโอกินาวานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ นะคะ น้ำตาลอ้อยของโอกินาวานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ นะคะแล้วก็ถั่วนะคะ แล้วก็มีถั่วแล้วก็น้ำปลา ได้อยู่นะคะค่ะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มลงมือทำเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้กระเทียมไม่มีอะค่ะ นะคะ นะคะให้ คุณจัง คัตโตะโอเนไกชิมัส座って大丈夫よ。
うん。
どうぞよ。
もういい。大丈夫。
เนี่ยค่ะไอตัวที่เราปอกเนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ นะคะ ตัวเนี่ยนะคะแครอทนะคะ จนได้ฝอย แล้วก็ทำ ในส่วนของแครอท นะคะ
はい。
แล้วก็これリンゴนะคะ
これね。
อ่ะ何でもいいよ。後で小さい大丈夫よ。
うん。じゃあこれ好き。
อืม
これ楽。
เอาให้เขาบอกเขาชอบไอ้ตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันสะดวกสบาย ชึบ เสร็จเรียบร้อยค่ะでも私สลัดとハム小さい
あ、そうなの？
はい คุงจังอ่ะทำ อันนี้ของข้าพเจ้าทำสลัดก็ต้องแบ่งส่วนของคุงจังอะนะคะ เนี่ยนะคะ
いやいやいや。
เดี๋ยวฮะ ฮังก็คือ
ちっちゃい子ね。
อาชิไซโกะ เพราะว่าทำในส่วนของเราทำสลัดนะคะ เพราะอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะมะละกอ จะหายากและค่อนข้างแพงใช่ไหมคะเราก็จะประยุกต์อะค่ะ ในส่วนตัวข้าพเจ้านะคะก็ประยุกต์ใช้เป็น เส้นมะละกอหรือเป็นผลไม้อื่นๆนะคะ ประยุกต์ไปอะค่ะ ค่ะคนที่อยู่เมืองไทยก็จะมีมะละกอได้ทานนะคะก็ สะดวกสบาย แต่นี่เราก็คงเขาเรียกตำผลไม้น่าจะได้นะคะตำผลไม้แต่ว่าพอดีว่าไอ้บางครั้งจะใส่สตรอเบอรี่แต่สตรอเบอรี่อะค่ะอิจิโกะเนี่ยเรา freeze ไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะของสดเมื่อวานก็เมื่อวาน ทำไปทานเรียบร้อยแล้วค่ะครั้งนี้ก็เลยไม่ได้เอาออกมานะคะถ้าของตัวเพื่อนๆนะคะมีเป็นผลไม้อะไรนะคะสะดวกนำมาตำได้เลยอะค่ะในที่ของที่ในตู้กับข้าวในตู้เย็นที่เรามีนะคะใช่どうもすみません待ってくださいねอ่ะค่ะเรามาเริ่มลงมือทำนะคะนี่นะคะ เอโต นี่ ขาดไม่ได้เลยค่ะนะคะครกคู่ชีพ หอบข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะทำเก่งกว่าข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าแค่ทำทานเองอะนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลของกินาว่าค่ะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาลปี๊บมั้งคะ เนี่ยค่ะ ด้วยความที่ผลไม้เขาจะหวานของเขาอยู่แล้วอะค่ะก็ตำ น้ำตาลปี๊บให้มันแตกละเอียดนะคะ อันนี้คงน้ำตาลอ้อยมั้งคะมันไม่ใช่น้ำตาลปี๊บน่าจะเป็นน้ำตาลอ้อยซะมากกว่าเนี่ยค่ะตำให้มันละเอียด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 จึ๊บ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 อ๋อนี่นะคะมะนาวที่ข้าพเจ้าฟรีซเอาไว้อะค่ะเวลาจะมาทำทานใช่ไหมคะเวลาเราก็สามารถนำมาทำแต่ละครั้งค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะแช่แข็งสบาย สะดวกสบาย เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะแล้วก็คลุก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 ทานชอบเปรี้ยวก็ใส่เข้าไปนะคะชอบแค่ไหนก็ใส่เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำปลา นิดหน่อย นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งบางส่วนให้ของคุงจังเขานะคะ อันนี้ตำเส้น ตำให้เหมือนกับน้ำแบบให้มะนาวที่แช่ของเราออกอะค่ะแล้วก็อาจจะแบบอันนี้ตำให้เละๆหน่อยอะค่ะเพราะว่าให้เหมือนกับน้ำผลไม้เขาออกนิดนึงค่ะบางส่วนก็เหลือเอาไว้อะค่ะ มันตำเอาน้ำผลไม้เขาอะค่ะอันนี้คือโดยส่วนตัวนะคะ เนี่ยค่ะตำมาส่วนนิดเดียวนะคะ ตำเหมือนกับบางหัวเชื้อก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ท่านไหนนะคะ ชอบน้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่ปรุงรสหรือว่าชอบพริกใส่อะไร ปรุงตามสูตรของเพื่อนๆเลยนะคะ แต่อันนี้แบบโดยส่วนตัวของข้าพเจ้าชอบทานรสนี้นะคะ ก็เลยทำทานเป็นรสนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแบ่งส่วน ไอเขาเรียกนะคะ ตรงแครอทนะคะให้ Kung Chan เขา เพราะว่าเขาชอบทานเปล่าๆ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นรสเดี๋ยวแบ่งให้เขา เขาก็จะมาทานบาง ในส่วนนี้ด้วยอะค่ะ แต่ไอ้ส่วนเปล่าๆเขาเผื่อเขาจะทานตรงนั้น ก็แบ่งเขาบางส่วน เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ ไม่ยากค่ะ นี่ค่ะ ตำๆให้เหมือนกับน้ำเขาออกมาปรุงรสเข้าไปอะค่ะ ให้ใส่ นะคะ แล้วก็คลุกให้เขาเข้ากันเลยค่ะ <laughs> ตำผลไม้ เนี่ยค่ะ ตำให้น้ำเขาออกผสมให้เข้ากันเท่านั้นนะคะ ตำให้มันแบบ น้ำออกนิดๆนะคะ เป็นน้ำผลไม้ออก จึ๊บๆ เรียบร้อย เดี๋ยวเราชิมนะคะ เราชิมรสนิดนึง ขอชิมรสก่อนนะคะ โดยส่วนตัวข้าพเจ้าโอเคอะค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ยังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ นี่นะคะ กุ้งค่ะ จริงๆอะค่ะ เวลามีเขาเรียกนะคะแอปเปิลสตรอเบอรี่สดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ไปด้วยอะค่ะ แต่ครั้งนี้เหมือนกับกุ้งมัน ไม่สดเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆถ้าเกิดมีสตรอเบอรี่สด ก็จะใส่แต่ครั้งนี้ไม่มี เพื่อนๆมีผลไม้อะไรนะคะ ในตู้เย็นนะคะที่มีนะคะ เอามาคลุกทำทานได้เลยค่ะง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เราได้แล้วค่ะ สลัดผลไม้ค่ะทำง่ายๆนะคะ ด้วยครกไทยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นของส่วนที่เหลืออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็มาจัดทำเป็นสลัดต่างหากนะคะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เป็นผักผลไม้นะคะทำง่ายๆ คลิปนี้ก็ขอจบสลัดนะคะแครอทอยู่แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ